สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพฤษภท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนาพฤษภท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีพฤษภทุกท่านคะในช่วงวันที่ สิบ ถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงระยะเวลานี้ถ้าท่านมีโชคมีลาภท่านจะมี ได้มาจากไหน สิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาท่านคืออะไรกันแน่มารับฟังกันได้เลยนะคะในเรื่องของการงานนะคะชาวราศีพฤษภในช่วงระยะเวลานี้ท่านกำลัง ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะมีการคิดทบทวน ถึงเรื่องราวเก่าๆหรือว่ากำลังตัดสินใจ ที่จะเดินหน้าไปต่อหรือว่า จะหยุดเพื่อปรับเปลี่ยนปรับปรุงพัฒนาตัวเองนะคะหลายๆท่านโดยเฉพาะท่านใดที่ ค้าขาย หรือท่านใดที่ รับทำงานอิสระ ช่วงนี้นะคะท่านกำลังคิดที่จะปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับงาน บางท่านนะคะอาจจะมีการชะลอหรือว่ายุติโปรเจกต์หรือว่างานบางอย่างลง เพื่อที่ท่านนั้นจะได้ ถามตัวเองว่าสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่นี้ท่านจะไปต่อหรือว่าท่านจะหยุดซะ หันไปทำอย่างอื่นอารมณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นกับท่านท่านมีเกณฑ์การตัดสินใจนะคะขอเตือนนิดนึงในช่วง สิบถึงยี่สิบ ตุลาคมนี้ไม่ว่าท่านจะตัดสินใจอะไรก็ตามขอให้ท่านคิดทบทวน ให้ละเอียดรอบคอบอย่าตัดสินใจเพราะอารมณ์ชั่ววูบอย่าหูเบาเชื่อคนง่ายอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นระวังสิ่งที่ท่านเห็นจะไม่ใช่ความจริงสิ่งที่ท่านได้ฟังก็อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงให้ท่านมีสติในการตัดสินใจให้มากๆถ้าท่านตัดสินใจแบบตามทำตามใจตัวเองตัดสินใจเพราะอารมณ์ชั่ววูบหงุดหงิดโมโห ท่านจะตัดสินใจผิดพลาดนะคะฉะนั้นขอให้ท่านระมัดระวังการตัดสินใจให้มากๆเลือกดูให้ดีๆไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม และต่อมาช่วงนี้ท่านจะมีการติดต่อกับผู้คนมากหน้าหลายตา จะมีการพูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นมีการเดินทางเป็นระยะระยะ ขอให้ท่านระมัดระวังนิดนึงก็คือว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะคะท่านอาจจะได้ยินอาจจะเห็นในสิ่งที่ท่านไม่อยากเห็นหรือว่าอาจจะได้รับมอบหมายให้ทำงานที่ไม่ถูกต้องมากนักฉะนั้นนะคะช่วงนี้ ให้ท่านระวังคนหลอกลวง ระวังคน ระวังมิจฉาชีพ ระวังโดนหลอกให้ลงทุน ระวังโดนหลอกให้ทำงาน ระวังจะตกกระไดพลอยโจร เช่น มีคนนำเสนองานบางอย่างให้กับท่าน นะคะ แต่เป็นงานที่มาพร้อมกับปัญหา เขาไม่บอกว่างานเนี้ย ยากนะ มีปัญหานะ มองภายนอกดูเหมือนว่าเป็นงานง่าย แต่เอาเข้าจริงๆ เป็นงานยากกว่าที่คิดนะคะ หรือถ้ามีใครก็ตามเข้ามาชักชวนท่านนำเงินไปลงทุนในรูปแบบใหม่ๆ โดยที่เขาจะนำผลประโยชน์มาหลอกล่อ ห้ามเชื่อเด็ดขาดนะคะ เพราะถ้าท่านตัดสินใจลงมือทำอะไรก็ตาม โดยที่ท่านนั้นขาดความยั้งคิด โดยที่ไม่คิดไตร่ตรองให้ดีๆ จะเป็นการ ตัดสินใจผิดพลาด ให้ท่านระมัดระวังถูกหลอกถูกโกง อืม จะมีคนแทงข้างหลังทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียง แต่ข้อดีนะคะ ท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีจากทางไกล มีดวงได้รับข่าวดีจากต่างชาติ จากทางไกล ต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศ นะคะ ท่านใดที่ทำงานกับชาวต่างชาติ ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ และที่สำคัญ จะมีคนคอยช่วยเหลือท่าน ท่านจะมีคนดี มีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยให้การช่วยเหลือ การเดินทางก็มักจะประสบความสำเร็จ เพราะบางท่านเดินทางเพื่อติดต่อ เรื่องงานคุยงาน นำเสนอผลงาน หรือว่าค้าขายนะคะ จะประสบความสำเร็จค่ะ แต่สิ่งที่ท่านจะต้องระวังก็คือการช่วยเหลือคนอื่นนี่แหละนะคะ เอาเข้าจริงๆ ท่านเป็นคนที่ทำงานเก่ง แก้ไขกับปัญหาเก่ง จะมีข่าวดีๆเกิดขึ้น บางท่านได้เพื่อนร่วมงานใหม่ ได้หุ้นส่วนใหม่ ได้ลูกค้ารายใหม่ หรือ ท่านนะคะจะได้มี connection เพิ่มขึ้น ท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือสายงานที่ท่านทำ บางช่วงบางจังหวะท่านก็จะมีอารมณ์ คล้ายๆกับว่าไม่อยากคิดอะไรละนะคะ เพราะท่านมีความระมัดระวังพอสมควรในช่วงระยะเวลานี้ สิ่งที่เตือนนะคะ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องน่ากลัว ว่าอย่าเชื่อคนง่าย แต่เอาเข้าจริงๆ ถ้าท่านมีสติท่านนิ่งนะคะ ไม่ใจร้อนคือ นิ่งๆ คิดทบทวน แล้วค่อยตัดสินใจ มันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ไม่มีใครทำอะไรท่านได้หรอกในช่วงระยะเวลานี้ ท่านเป็นคนเก่ง เป็นคนที่ทำงานไว ผลงานออกมาดีนะคะ มีปัญหาท่านก็มักจะแก้ไขได้ ระวังโดนแทงข้างหลัง ระวังโดนหักหลัง ระวังคนกลั่นแกล้งรังแกก็พอนะคะ ในเรื่องของการเงินของชาวราศีพฤษภในช่วงระยะเวลานี้ การเงินถือว่ายังคงหมุนเงินได้หมุนเงินคล่อง มีดวงได้เงินจากทางไกล จากโลกโซเชียลออนไลน์ หรือว่าต่างประเทศ ท่านใดที่กำลังรอคอยเงินจากส่วนใดก็ตามท่านจะได้เงินนั้นมานะคะ มีดวงได้เงินจากการเดินทางด้วย เพราะว่าบางท่านเดินทางเพื่อติดต่อธุระสำคัญเรื่องงานเรื่องเงินนั่นเองนะคะ และที่สำคัญท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด การเงินของท่านถือว่ามีเข้ามาเรื่อยๆ ท่านมีดวงได้เงินพิเศษนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือ support หนุนหลังท่านเรื่องเงินเงินทองทอง จะมีใครบางคนค่ะ คอยช่วยเหลือท่านในวันที่ท่านมีปัญหา ทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินเลยทีเดียวนะคะ ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่ง เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ด้านการหาเงินเพิ่ม หาเงินเก่ง หมุนเงินได้ แต่รายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะ จะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามา มีรายจ่ายที่ท่านไม่อยากจ่าย คือมีเรื่องอึดอัดใจเรื่องเงินเงินทองทองให้ท่านระมัดระวังให้ดีๆนะคะ และท่านมีดวงจะได้ซื้อสิ่งของ ระวังได้ของไม่ตรงปก ระวังจะเสียเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสีย ระวังการสั่งซื้อสินค้าผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ระวังการให้คนอื่นกู้ยืมเงินถ้าท่านระมัดระวังเรื่องราวเหล่านี้ได้ก็ถือว่าไม่มีปัญหาสำหรับท่านนะคะ เหนื่อยนะ ในช่วงระยะเวลานี้ แต่ว่ายังคงเหนื่อยแล้วได้รับประโยชน์ไม่เหนื่อยฟรีอย่างแน่นอน ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงิน แต่ว่าโชคลาภจะมาจากตัวของท่านเองนะคะ บางท่านจะได้เงินจากการแก้ไขปัญหา บางท่านได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมาด้วย แต่ให้ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนก็พอ อย่าเชื่อใจคนง่าย อย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ การทำบุญในช่วงระยะเวลานี้ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับสุขภาพ เช่นบริจาคยารักษาโรค บริจาคโลหิต หรือ บริจาคโลงศพ บริจาคผ้าห่อศพก็ได้นะคะ หาโอกาสทำบุญบ่อยๆ ในเรื่องที่บอกมา เพราะว่าช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ทำบุญขึ้น เป็นคนที่ดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนั่นเองค่ะในวันที่ท่านมีปัญหาจะมีทางแก้ทางออกเสมอนะคะ โดยภาพรวมแล้วท่านจะมีข่าวดีๆค่ะ อาจจะเป็นเรื่องงานหรือไม่ก็เรื่องเงินนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้มีข่าวดีเข้ามาแน่นอน จะเป็นเรื่องอะไรเท่านั้นเอง หลายท่านคงถามอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างได้ไหม เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในช่วงระยะเวลานี้ ไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ เพราะว่าโชคลาภจากตรงนี้ไม่ค่อยจะโดดเด่น ถ้าท่านจะได้เงินจะได้จากความสามารถของตัวท่านเอง หรือไม่ก็แก้ไขกับปัญหาด้านการเงินสำเร็จ หรือมีคนคอยช่วยเหลือท่านเรื่องเงินเงินทองทองนั่นเองค่ะ ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกท่าน เฮงเฮงปังปัง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอย้ำนะคะว่าอย่าเชื่อใจคนมากง่าย ระวังศัตรูในที่ทำงานหรือสายงานที่ท่านทำให้ดีๆ ระวังคนกลั่นแกล้งรังแกท่านจะงานจะมีปัญหา จากคนที่ไม่ชอบหน้าท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ